สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้น้องเฟิร์นจัดรถครอบครัวมาฝากกันอีกสักหนึ่งคลิปนะคะ เป็นในส่วนของ Toyota นะคะ Innova 2.8G ปี 2019 คันนี้เลยนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ เป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ สไตล์ครอบครัวนะคะพี่จ๋าใครที่กำลังตามหารถครอบครัวนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ รับประกันไม่มีชนจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ หากใครสนใจแล้วนะคะ เดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ โอเคจ้า เดี๋ยวตามน้องเฟิร์นมาชมสภาพรอบรถและภายในรถกันเลยนะคะ ย้ำสเปคกันให้ฟังอีกครั้งนะคะ เจ้าคันนี้จะเป็น Toyota Innova นะคะพี่ๆ 2.8G ปี 2019 นะคะ มาพร้อมกับเลขไมล์อยู่ที่ 106,000 กิโลนะคะ 106,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ราคาย่อมเยาค่ะแม่ 69,000 บาทนะคะ 69,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ยอดจัดเหลือๆล้นๆเลยนะคะแม่จ๋าคันนี้นะคะ ใครที่ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ได้ตัวรองท็อปด้วยนะคะ มาพร้อมกับรถสภาพเดิมเริมโรงงานนะคะ มาพร้อมกับโฉมหน้านะคะ โครเมียมนะคะ ไม่มีรอยสนิมเลยนะคะ กระจังหน้าสีดำนะคะ <coughs> ดวงไฟนะคะ ใสกลิ้งเลยแม่ ดวงไฟนะคะ ใสกลิ้งเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ สวยๆเดิมๆเลยแม่ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ หัวน็อตนะคะ ต่างๆ บอกเลยว่าสวยเดิมมาทั้งคันแน่นอนนะคะ นี่ กระจังหน้านะคะ ใหม่ๆกันเลยนะคะ โลโก้ไม่มีสนิมนะคะ โครเมียมสวยงามมากนะคะ แล้วก็ตัดกับตัวสีรถนะคะ สีเทานะคะ เข้ากันลงตัวมากๆเลยนะคะ มีความ โปร่งแสงสบายตานะคะ สวยๆใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ สวยๆใหม่ๆกันเลยนะคะ ท่านใดที่อยากได้นะคะ ไม่ควรรอช้าเลยรุ่นนี้นะคะ มีคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ รถมีจำกัดนะคะมีนะ รถมีจำนวนจำกัดนะคะ ทั้งร้านมีคันนี้คันเดียวนะคะ ใครอยากได้สีนี้นะคะ รีบจัดเลยแม่จ๋านะคะ มัวแต่มองรถติดจองแน่นอนนะคะ มัวแต่มองรถติดจองแน่นอนนะคะ นี่ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าจะมีในสองสเกิร์ตมาให้รอบคันเลยนะคะ เขาเรียกว่ากันชนเนาะสเกิร์ตสภาพใหม่กริบเลยนะคะ เดิมๆโรงงานมาให้เลยนะคะแม่ เดิมๆโรงงานมาให้เลยนะคะ พร้อมดอกยางใหม่ทั้ง4ล้อนะคะ พร้อมดอกยางใหม่ทั้ง4ล้อนะคะแม่จ๋านะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะคะ ดอกยางใหม่ๆเน้นๆแบบนี้เลยนะคะ ดอกยางใหม่ๆเน้นๆแบบนี้เลยนะคะล้อแม็กอลลอยเดิมๆจากโตโยต้านะคะล้อแม็กอลลอยเดิมๆจากโตโยต้านะคะ แต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันนะคะ ตัวสีรถนะคะ สีเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีรอยขูดขีดเลยนะคะ สภาพสวยเดิมแท้นะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานเลยนะคะ แม่จ๋านี่ กระจกนะคะ ติดไฟเลี้ยวมองข้างมาให้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ สภาพสวยกริบเลยนะคะ เบ้ามือจับนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ กระจกติดฟิล์มล็อกแสงให้อย่างดีนะคะ กระจกติดฟิล์มล็อกแสงให้อย่างดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายในแผงประตูกันบ้างนะคะ มาดูสภาพภายในแผงประตูกันหน่อยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าจะได้แผงประตูเดิมๆโรงงานแบบนี้มาให้เลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ สวยเดิมโรงงานนะคะ ใส่แก้วน้ำได้2แก้วเลยทีเดียวนะคะ ใส่แก้วน้ำให้2แก้วเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับแผงประตูเดิมๆนะคะ ตัวเปิดเป็นโครเมียมนะคะ กระจกติดฟิล์มล็อกแสงให้อย่างดีนะคะ หัวน็อตมีรอยขยับนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ สวยเดิมโรงงานมาให้นะคะแม่จ๋าหัวน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะคะ สภาพสวยกริบนะคะนี่ เดิมๆโรงงานเลยนะคะ แผ่นมอกก็ยังอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ จากโรงงานนะคะ สวยเดิมโรงงานเลยทีเดียวหัวน็อตไม่มีรอยหยับรอยเลื่อนนะคะ มาดูเม็ดอาร์คกันหน่อย สำหรับเม็ดอาร์คนะคะ เรียงสวยกลมครบทุกจุดเลยแม่จ๋านะคะ เม็ดอาร์คเรียงสวยมากนะคะรับประกันเลยว่าสวยจริงดีจริง และมีคุณภาพจริงนะคะ รถไม่สวยน้องเฟิร์นไม่เอามาขายแน่นอนนะคะพี่รถไม่สวยไม่เอามาขายแน่นอนนะคะ เราไม่ให้เสียชื่อค่ายแน่นอนแม่ เราไม่ให้เสียชื่อค่ายแน่นอนนะคะ สวยเดิมกริบแน่นอนนะคะนี่ มาดูแผงประตูนะคะ ด้านซ้ายมือด้านหลังกันบ้างนะคะ ลูกค้าจ๋ามาพร้อมกับที่ล็อกเด็กให้นะคะ ระบบความปลอดภัยแน่นหนานะคะ สภาพ 99% เลยนะคะ ตัวยางนะคะ ใหม่กริบเลย เม็ดอาร์คนะคะ สวยเดิมโรงงานมาให้เลยนะคะนี่ ใส่แก้วน้ำได้นะคะแม่จ๋านะคะแผงประตูเดิมๆโรงงานมาให้เลยนะคะ กระจกนะคะติดฟิล์มล็อกแสงให้อย่างดีเลยนะคะ ตัวยงตัวยางไม่ซีดไม่เซียวนะคะ ตัวยงตัวยางไม่ซีดไม่เซียวเลยนะคะ สภาพใหม่กริบนะคะ นี่ เม็ดอาร์คนะคะ สวยเดิมโรงงานเลยนะคะ แม่เม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานมาให้เลยนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ตรงนี้ไม่มีรอยขูดขีดเลยนะคะ รอยประจงประเจไม่มีรอยไขควง ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแงะเลยนะคะ รับประกันเลยว่าโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะแม่โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ใครสนใจรุ่นนี้นะคะ ไม่ควรพลาดเลย ด้านหลังนะคะ ลูกค้าจะมีสปอยเลอร์ด้านหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีครีบฉลามให้นะคะ กระจกนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าจะได้ในส่วนของดวงไฟที่จะใส่แบบนี้ไปเลยนะคะ ใช้ไปเลยพี่4 ปี 5 ปีก็ไม่มีจืดนะคะ4 ปี 5 ปีก็ไม่มีจืดไม่มีจางนะคะ รับประกันเลยว่าโครงสร้างเดิมแท้ทั้งคันนะคะ ด้านหลังนะคะ ลูกค้าจะได้จุดเซ็นเซอร์2ตำแหน่งนะคะ จุดเซ็นเซอร์ให้2ตำแหน่งแบบนี้เลย ไม่ต้องไปติดเพิ่มแล้วนะคะ ติดมากับรถให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีสเกิร์ตด้านหลังด้วยนะคะ กันชนหลังสภาพดูดีมากนะคะ เหมาะสมสำหรับรถทำงานเลยนะคะ ใครอยากได้รถ7ที่นั่งนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ 2.8G นะคะ โลโก้นะคะ ไม่มีรอยสนิมเลยนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆ สวยเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันหน่อยนะจ๊ะแม่ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ลูกค้าจะได้ในส่วนของหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับเลยนะคะแม่หัวน็อตเดิมโรงงานนะคะ เม็ดอาร์คสวยเดิมกริบเลย ฝากระโปรงหลังไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดนะคะแม่ ฝากระโปรงหลังไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดนะคะ รับประกันเลยว่าโครงสร้างเดิมทั้งจุดนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ใครที่สนใจก็ไม่ควรรอช้าเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ลูกค้าจะได้ในขนาดที่กว้างแบบนี้เลยนะคะเบาะด้านหลังสามารถพับเก็บขึ้นได้เหมือนฟอร์จูนเลยนะคะแม่ เหมือนฟอร์จูนเลยนะคะ มีวิธีพับเก็บให้ด้วยนะคะ หรือว่าใครที่มีผู้โดยสารเพิ่มเติมสามารถเอาลงเข้ามานั่งได้นะคะ พับเก็บได้เมื่อไม่มีคนนั่งนะคะ พับเก็บได้ตั้งเป็นของสัมภาระได้เลยนะคะ กว้างขวางเลยใส่หน้าจอทีวี 50-60 นิ้วก็ยังได้เลยนะคะสำหรับด้านหลังนี้นะคะ คุ้มมากนะคะ ใครอยากได้รถครอบครัวราคาถูกนะคะ ที่สำคัญนะคะ คุณภาพสวยมากนะคะพี่เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะคะ สวยเดิมโรงงานมาให้ทั้งคันเลยแม่จ๋า นะคะแผ่นยางนะคะ ตัวยางต่างๆนะคะแม่จ๋าไม่ซีดไม่เซียวเลยนะคะ สภาพ 99% เลยนะคะ สภาพ 99% เลยนะคะ ใครที่สนใจแล้วนะคะ ไม่ควรพลาดเลยแม่จ๋าหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ เดิมๆโรงงานมาให้เลยนะคะ เดิมๆโรงงานมาให้เลย ใครที่สนใจแล้วนะคะ ไม่ควรพลาดเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ Toyota Innova นะคะ 2.8G นะคะ ปี 2019 นะคะ ราคาดีมากนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อย่ารอช้าเลยแม่จ๋า ใครที่สนใจแล้วอย่ารอช้าเลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ยอดจัดเหลือๆล้นๆเลยนะคะ แม่จ๋า เดี๋ยวเรามาดูด้านฝั่งขวามือบ้างนะคะ แม่จ๋านะคะสภาพตัวสีรถนะคะ สีเดิม 100% นะคะ แม่จ๋า สีเดิม 100% นะคะ เบ้ามือจับสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แผงประตูด้านขวามือนะคะ ด้านหลังนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าจะได้ในส่วนของที่ล็อกเด็กมาให้นะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ ตัวยางไม่ซีดไม่เสียวนะคะ ยังสวยยังเป๊ะนะคะ แผงประตูเดิมๆโรงงานมาให้นะคะ เบ้ามือจับโครเมียมนะคะ แผงประตูสีดำเดิมๆโรงงานมาให้เลยนะคะ ใครที่สนใจแล้วก็อย่ารอช้าเลยนะคะ กระจกติดฟิล์มบล็อกแสงให้แล้วอย่างดีนะคะแม่จ๋าเดี๋ยวเรามาดึงเม็ดอาร์คดูกันหน่อย สำหรับเม็ดอาร์คนะคะแม่จ๋านะคะ เรียงสวยกลมครบทุกจุดเลยนะคะ โครงสร้างเดิมแท้นะคะ โครงสร้างเดิมแท้เลยรับประกันว่ารถของเราไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ เลขไมล์แท้ 100% นะคะ ผ่านการตรวจเช็คให้แล้วจากมาตรฐานสากลระดับประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทกูเอ็นสเปชั่นนะคะ ผ่านการตรวจเช็คให้ 274 จุดนะคะแม่จ๋านะคะ บอกเลยว่าเชื่อถือได้มั่นใจได้นอนของเราดีจริง และมีคุณภาพจริงนะคะ รถไม่สวยเราไม่เอามาขายแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเบาะด้านหลังแถวที่2กันบ้างนะคะเบาะด้านหลังแถวที่2นะคะ ลูกค้าจะได้เบาะเป็นเบาะผ้าเนาะลวดลายสวยงามมากนะคะ ตรงนี้สามารถดึงลงมานะคะตั้งแก้วน้ำได้เหมือนฟอร์จูนเลยนะคะ แล้วก็ดึงตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีแก้วน้ำก็ดันเก็บไว้แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยแม่จ๋าสภาพใหม่มากนะคะเบาะแถวที่2สามารถพับเก็บลงได้นะคะ ถ้าหากว่าใครว่าเดินทางคนเดียวนะคะ ไม่มีผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถพับเก็บลงแล้วก็ตั้งของสัมภาระได้เลยนะคะ ใหม่ๆนะ นี่ปรับลงได้สบายๆเลยนะคะ เด็กก็สามารถทำได้นะคะแม่เด็กก็สามารถทำได้นะคะ ให้ดูสภาพเบาะกันเลยนะคะ สวยๆหนาๆเน้นๆเลยนะคะ รอยตะเข็บต่างๆ ไม่มีขาดหลุดรุ่ยเลยนะคะ หัวนงหัวน็อตนะคะ สวยเดิมโรงงานนะคะ ตัวรอยเปิดต่างๆนะคะแม่จ๋านะคะ เพดานนะคะ ใหม่มากนะคะแม่เพดานใหม่มากนะคะ มีไฟมาให้ช่องลม มีแอร์ให้ทั้ง3ช่องลมเลยนะคะ ช่องลมแอร์มีให้3เขาเรียกอะไรอ่ะ3ที่เลยนะคะ แล้วก็ไฟให้นะคะ ระบบความปลอดภัยมีมาให้แน่นหนานะคะ ออปชั่นก็คือดีมากนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ สามารถนะคะ ตั้งในส่วนของนี่ ใครที่มีสมาชิกในครอบครัวนะคะ ที่เป็นเด็กๆอยู่เนาะลูกค้าจ๋าลูกค้าสามารถดึงลงมาตั้งอาหารได้เลยนะคะ สามารถดึงลงมาตั้งอาหารตั้งแก้วน้ำได้เลยนะคะ ได้ทั้งสองที่เลยนะคะพี่จ๋านี่ ระบบความปลอดภัยมีมาให้แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ก็เยอะแยะเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะแม่จ๋าใครที่สนใจแล้วนะคะ ก็ไม่ควรรอช้าเลย เบ้ามือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในส่วนของด้านคนขับกันบ้างนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ ลูกค้าจะได้แผงประตูนะคะ ใหม่ๆแบบนี้ไปเลยนะคะ นี่กระจกปรับออโต้นะคะ เบ้ามือจับโครเมียมนะคะ ด้านในนะคะ แผงประตูเดิมๆโรงงานนะคะ หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ ตัวยางด้านหน้าตรงนี้ก็ 90% เลยนะคะ สภาพสวยเป๊ะนะคะ นี่ ดึงเม็ดอาร์คกันให้ดูทุกบานเลยนะคะพี่จ๋านะคะ ของน้องเฟิร์นเน้นย้ำทุกคลิปนะคะว่า อยากให้ดูโครงสร้างนะคะ ถ้าหากว่าไม่ลืมจริง ๆนะคะ อยากเปิดเม็ดอาร์คให้ดูทุกบานเลยนะคะ แม่เปิดเม็ดอาร์คให้ดูทุกบานเลยนะคะ ของเราเน้นคุณภาพนะคะ คลิปของน้องเฟิร์นเน้นสภาพรถนะคะ รถมือ2เกรด A นะคะสำหรับออปชั่นลูกค้าบางคนที่เล่นรถครอบครัวนะคะ อาจจะทราบอยู่แล้วว่าเป็น อินโนวานะคะ มีออปชั่นอะไรบ้าง แต่ว่าในคลิปของน้องเฟิร์นนะคะ จะเน้นในส่วนของตัวสภาพรถนะคะ อยากให้ดูว่ารถมือสองของเรานะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เหมือนที่น้องเฟิร์นเน้นย้ำทุกคันเลยว่าของน้องเฟิร์นนะคะ เป็นรถที่เกรด A นะคะ รถมือสองเกรด A รถแบบมือเดียวป้ายแดงอ่ะแม่นะคะ เจ้าของคนเดียวนะคะ รับประกันอยู่แล้วว่าแต่ละคันที่เอาเข้ามานะคะ สวยจริงดีจริง และมีคุณภาพจริงนะคะ กว่าจะเข้ามาขายสักคันนะคะพี่จ๋าบอกเลยว่าของเราคัดแล้วคัดอีกนะคะพี่คัดแล้วคัดอีกแน่นอนนะคะ รถไม่สวยเสรีไทยไม่ขายแน่นอนนะคะ พี่รถไม่สวยเสรีไทยไม่เอามาขายแน่นอนนะคะ ลูกค้าจ๋าอยากได้รถสวยรถดีและมีคุณภาพนะคะ จัดได้เลยแม่จ๋ามาพร้อมกับเบาะผ้าด้านหน้านี้นะคะ ตะคงตะเข็บไม่มีรอยขยับเลยแม่จ๋าสวยเดิมโรงงานนะคะ เกียร์นะคะ จะเป็นขั้นบันไดออโต้แบบนี้เลยนะคะพี่เกียร์ขั้นบันไดออโต้สภาพเกียร์ 99% เลยนะคะ หน้าจอ touch screen นะคะ สวยๆจากโตโยต้าเลยคอนโซลสีดำพวงมาลัย multifunction นะคะ รับสายวางสายนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเลือกโหมดต่างๆ ได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ สวยๆเดิมๆโรงงานเลยนะจ๊ะ ใครอยากได้ในส่วนของคันนี้นะคะ บอกเลยว่า คุ้มมากนะคะ รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะพี่นะน้องแต่ฟอร์จูนนิดนึงนะคะ น้องแต่ฟอร์จูนนิดนึง แต่รับประกันว่าออปชั่นนะคะ ก็เลอะเยอะเหลือเฟือเลยนะคะ ใครที่บอกว่า อยากจะได้เน้นรถใช้งานในครอบครัวนะคะ น้องเฟิร์นบอกเลยว่าคันนี้ใช้ไปตาพี่ 20-30 ปีนะคะ ไม่มีจุกจิกแน่นอนแม่ฟอร์จุดโตโยต้านะคะ บอกเลยว่าเป็นรถที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ แบรนด์หลักแบรนด์ยอดนิยมอยู่แล้วนะคะ เรื่องจุกจิกไม่มีแน่นอนของเราคัดสรรมาให้ทุกคันนะคะ รถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะพี่นะ ผ่านการตรวจเช็คนะคะ จากบริษัทชั้นนำตัวกลางมาตรฐานสากลนะคะ ที่เราจ้างเข้ามานะคะ 274 จุดนะคะพี่จ๋านะคะ เชื่อถือได้มั่นใจได้แน่นอนว่าของเราสวยจริงดีจริง และมีคุณภาพจริงนะคะ รถไม่สวยเราไม่เอามาขายแน่นอนนะพี่นะ อยากได้รถสวยรถดีและมีคุณภาพนะคะ พี่จัดได้เลยนะคะเสรีไทยรถสวยให้คุณมากกว่ารถมือสองแน่นอนนะคะ เอาละค่ะพี่ๆท่านไหนที่สนใจคันนี้แล้วนะคะ ย้ำสเปคกันอีกครั้งนะคะ Toyota Innova 2.8G นะคะ ปี 2019 คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 106,000 โลนะคะ เลขไมล์ 106,000 โลนะคะ ราคา 609,000 บาทนะคะ ราคา 609,000 บาทนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่ 8,000 บาทเท่านั้นแม่ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่ 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยแม่จ๋า ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลย ท่านใดที่สนใจแล้วนะคะ อย่าลืมกลิ้งกลิ้งมาหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถโทรสายด่วนหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ 083 430 2688 นะคะ 083 430 2688 นะคะ save เบอร์ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ save เบอร์ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้เลยนะคะ คุยสอบถามข้อมูลการออกรถก่อนได้นะคะ ข้อมูลเอกสารข้อมูลของรถนะคะ ขอรูปภาพรถเพิ่มเติมได้นะคะ และที่สำคัญลูกค้าจ๋าอยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถได้นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านส่งมอบรถถึงหน้าบ้านเลยนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าอยากได้รถสวยรถดีและมีคุณภาพนะคะจัดได้เลยของเรา เสรีไทยรถสวยให้คุณมากกว่ารถมือสองแน่นอนนะคะ รถไม่สวยเสรีไทยไม่ขายนะคะ รถไม่สวยเสรีไทยไม่ขายแน่นอนนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะพี่นะ ใครเอ็นดูน้องเฟิร์นนะคะ รักกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปเข้าใหม่นะคะสำหรับวันนี้น้องเฟิร์นต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ พี่ๆจ๋าแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ